กระทิงซีฟู้ด by Bird Garden บางขุนเทียน บอกเลยว่าร้านนี้มีอะไรให้ทำเยอะ มีกรงนกให้ชมเล่นเหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์ มีรถไฟฟ้าให้ขับผู้ใหญ่หรือเด็กก็เล่นได้ หรือจะขี่ไดโนเสาร์ drift กันอย่างเร้าใจโพลีนอันใหญ่มามามาโดดกัน
มีแท็บ
มีโซนเด็กให้น้องๆได้มาลองได้มาเล่นเตะบอลเหมือน
มี จะ
ซี อาร์ เซเว่น ก็ยังได้ เป็นเจ้าหญิงเอลซ่า Let It Go หัวใจ นั่งชิงช้าแกว่งไกวไปโหนบาร์ออกกำลัง โซนห้องและโต๊ะอาหารก็มีหลากหลายห้องแอร์เย็นสบายโล่งกว้างและดีชัวร์หรือจะชิลริมน้ำเพลิดเพลินกับครอบครัวคาราโอเกะส่วนตัวอันนี้ก็จองได้นะได้เวลารีวิวเมนูของร้านนี้
นั่ง มีห้อง เปิด
ด้วยเมนูนี้ สลัดผลไม้
หวาน
เปรี้ยวสดชื่นพร้อมรับเมนูต่อไป เนื้อส้มมาแต่ไกลซาชิมิแซลมอน เอาไปจิ้มซีฟู้ด very good so much มีทอดมันกุ้งโดนัทกรอบฉ่ำคือดีแท้ มี potato wedge เจ้าตัวเล็กจะชอบแน่คุณแม่ที่ดูอยู่อย่าลืมสั่งมาลองนะ
มี คุณพ่อ
ได้เวลาจานหลักปลากระพงทอดน้ำปลา เอามากินกับยำมะม่วง โอ้โห ฟิน กรอบนอกนุ่มในกลมกล่อมอร่อยลิ้น แบบนี้คงต้องกินคู่กับเมนูถัดไปข้าวผัดทะเล เรียบง่ายแต่เลิศหรูแล้วก็อู้หูใครจะอดใจไหว
เห็น หนึ่ง
คำตักเข้าปากคือดีมากประทับใจนี่ต้องหาอะไรมาซดแกล้มซะแล้วสิ
แบบ
เลยสั่งโป๊แตกทะเลมาแบบหม้อไฟ จัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่เหมือนยกทะเลมาวางไว้น้ำซุปเปรี้ยวแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจ
สด
จบของคาวแล้วไปต่อของหวานดีกว่า ต่อที่คาเฟ่ชื่อว่า Bird Garden มีทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นของหวานให้สั่งได้ บิงซูนมชมพูเสิร์ฟพร้อมกับท็อปปิ้ง honey toast กับไอติมกินคู่ผลไม้ honey croffle อัลมอนด์นี่โดนใจล้างปากปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มต่อไปนี้
แล้ว
ยูสุ sparkling กลิ่นหอมซูซ่าสายกาแฟต้องนี่อเมริกาโน่ผสมกับน้ำมะพร้าวดีจริงไม่ได้โม้ขอยกให้ร้านนี้คือโนหนึ่งบางขุนเทียน กระทิงซีฟู้ด by Bird Garden ถนนเทียนทะเลบางขุนเทียน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม ติดต่อสอบถามหรือจองที่นั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง หก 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 เก้า สาม